การถอนขนการโกนขนจะหมดไป มันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากและเจ็บตัว เมื่อเรามาเจอกับมูสกำจัดขน 150 มิลลิลิตร มูสกำจัดขน สเปรย์กำจัดขน ขนขา ขนจักแร้ขนของน้องสาวของคุณกำจัดขน มูสโฟมกำจัดขน ลดราคาแล้ววันนี้ 58% จาก 119 บาท ลดเหลือ 50 บาทเท่านั้น กดซื้อได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ Lazada ใต้คลิปนี้เลย ไม่แผ่วความงาม อัน โซ-ฮยอน โปรกอล์ฟหน้าหวานสุดเร้าใจแดนกิมจิ เชื่อว่าแฟนกีฬาชาวไทยหลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาไม่มากก็น้อยกับอัน โซ-ฮยอน นักกอล์ฟสาวชาวเกาหลีใต้วัย 26 ปี ที่เคยตกเป็นกระแสถึงความโดดเด่นเรื่องรูปร่างหน้าตามาตั้งแต่ช่วง 3-4 ปีที่แล้ว ล่าสุดดูเหมือนว่าก้านเหล็กสาวจะมีความน่ารักสดใสเพิ่มมากขึ้นไปอีก โดยเฉพาะยามลงรูปในอิริยาบถต่างๆ นอกสนามกอล์ฟไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือแม้แต่นั่งร้านกาแฟกับเพื่อนสำหรับโปรสาวเจ้าของใบหน้าจิ้มลิ้มมาพร้อมกับรูปร่างที่โดดเด่นสะดุดตา ภายใต้ส่วนสูง 167 เซนติเมตรโลดแล่นอยู่ใน KLPGA ทัวร์นาเมนต์กอล์ฟหญิงของเกาหลีใต้มาตั้งแต่ปี 2013 แม้จะยังไม่ประสบความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันบนเส้นทางวงสวิง แต่สาวโซ-ฮยอนก็ถือว่าเป็น popular ในหมู่ช่างภาพและแฟนก้านเหล็กหนุ่มๆอยู่เสมอเมื่อทำการลงแข่งขัน โดยโปรสาวสุดเซ็กซี่เผยว่าสมัยเด็กเธอชอบดนตรีมาก แต่สุดท้ายคุณพ่อก็ชวนให้ลองเล่นกอล์ฟก่อนจะมาติดใจจนถึงปัจจุบัน ซึ่งแม้จะยังไม่สามารถคว้าแชมป์ใดๆได้ แต่เธอก็บอกว่าไม่กังวลแค่มองโลกในแง่ดีและทำให้เต็มที่ก็เพียงพอแล้วสำหรับใครที่อยากเป็นแฟนคลับโปรสาวสุดสวยคนนี้ก็สามารถไป follow เธอได้ในอินสตาแกรมซึ่งตอนนี้มียอดผู้ติดตามมากกว่า 80,000 คนเลยทีเดียว